เพื่อนๆครับ คลิปนี้สำคัญครับ LDL สูง ใครเป็นโรค ใครไม่เป็นโรค ใครต้องกลัว ใครบอกว่าสบายใจได้นะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ เมื่อวานนี้มีเพื่อนผมนะหมอแอร์นะครับที่เป็นหมอเฉพาะทางด้านโรคหัวใจเนี่ยเขาโพสต์อยู่ใน Facebook ของเขา ซึ่งโอ้แชร์กันไปมากมายทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนที่รักสุขภาพด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ จะมีคนที่กินอาหารหลากหลายนะบางคนเป็นพวก carnivore diet บอกเฮ้ยร่างกายแข็งแรงดีนะแต่ไปตรวจร่างกายปรากฏว่าไขมันในเลือดสูง LDL สูงจังเลยนะครับบางคนเนี่ย พอ LDL สูงขึ้นมาหน่อยนึงกลัวกินยาหรือไม่กินยากันแน่มาปรึกษาเต็มเลย ผมคิดว่าโพสต์นี้ของคุณหมอแอนเนี่ยตอบคำถามได้มากมายทีเดียวนะครับ ผมเลยเอามาสรุปให้ฟังในคลิปนี้นะครับ คุณหมอแอร์บอกว่า LDL สูงรู้ได้ยังไงว่าปกติหรือเป็นโรคเขาบอกว่าหลายคนเนี่ยพอเห็นค่าตัว LDL สูง แต่ไตรกลีเซอไรด์ไม่สูง หรือสัดส่วนของไขมันดีหรือ ratio ดีก็คิดว่าเป็นผลจากไลฟ์สไตล์หรือการกินที่ปรับให้ใช้ไขมันมาเป็นพลังงาน แต่ความจริงก็คือว่า ค่าเหล่านี้นะไม่สามารถที่จะมั่นใจได้เอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสูตรนี้ใครๆก็ใช้แม้แต่ตัวผมเองก็ใช้นะพูดจริงๆนะ เวลาที่ LDL สูงเนี่ยนะผมจะเอาค่าไตรกลีเซอไรด์มาหารด้วย เอช ดี แอล นะ ถ้า ไตรกลีเซอไรด์หารด้วย เอช ดี แอล เนี่ย คือค่าน้อยๆเช่นหนึ่งหรือไม่ถึงสองอย่างเงี้ยเราจะค่อนข้างสบายใจว่าเฮ้ย LDL ตัวนี้มันมักจะเป็น LDL ตัวใหญ่ ก็คือว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายมากต่อหลอดเลือดโอเคผมก็ยังเชื่ออยู่นะว่าวิธีการคิดนี้เชื่อถือได้แต่คุณหมอแอร์เนี่ยเขาบอกว่ามันมั่นใจไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าในทางการให้ยาเนี่ยอย่างผมเป็นหมอ stroke เป็นหมอสมองหรือหมอแอร์เนี่ยเขาเป็นหมอโรคหัวใจเนี่ย เราใช้ยา ลดไขมันเนี่ยกันค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วมีข้อบ่งชี้ที่ต้องใช้ด้วยเพราะฉะนั้นอะไรที่มันมั่นใจกว่าเราก็จำเป็นต้องยึดอันนั้น นะครับคุณหมอแอร์เขาแนะนำอย่างนี้ครับก่อนจะมั่นใจว่าปลอดภัยให้ดูค่าประกอบก่อนครับ โดยส่วนตัวคุณหมอคุณหมอแอร์เนี่ยนะครับเขาใช้ สองแนวทาง คือเขาจะดู LDL ว่าสูงมานานหรือยัง ถ้า LDL สูงไม่นานเขาจะดูค่าเลือด อ่ะหลักการตรงนี้ก่อนนะ LDL สูงมาไม่นานให้ดูค่าเลือด แต่ถ้า LDL สูงมานานแล้วให้ดูร่องรอยในหลอดเลือด ก่อนพิจารณาการรักษาเฮ้ยอันนี้มีประโยชน์แน่อะ ใครที่ LDL สูงไม่นานดูค่าเลือดดูอย่างนี้ครับดูสองค่าครับค่าที่หนึ่งเขาดูค่า เอ โอ บี เอ โอ บี เนี่ยเป็นโปรตีนบนอนุภาคไขมันที่มีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดคราบพลักในหลอดเลือดได้ นะพอดู ApoB แล้วเป็นยังไงบ้าง นะถ้า แอล ดี แอล สูงแต่ ApoB ปกติ หมายความว่า แอล ดี แอล ตัวนั้นมีขนาดใหญ่ อันนี้เชื่อถือได้มากกว่าไอ้ค่าไตรกลีเซอไรด์หาร เอช ดี แอล อาจจะไม่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดคราบไขมัน แอล ดี แอล สูงแต่ ApoB ปกตินะ แต่ถ้า แอล ดี แอล และ ApoB สูงทั้งคู่ อันนี้มีแนวโน้มเสี่ยงกับโรคหัวใจควรให้การรักษานะครับ ค่าที่สองครับ ดูค่าการอักเสบหรือ เอช เอส ซี อาร์ พี High Sensitivity ขออภัย High Sensitivity C-reactive Protein ตัวนี้วัดระดับการอักเสบ ถ้า เอช เอส ซี อาร์ พี สูงแปลว่าร่างกายเรามีการอักเสบ ซึ่งเป็นปัจจัยเสริมทำให้ แอล ดี แอล ทำลายหลอดเลือดมากขึ้น นะถ้า แอล ดี แอล สูง ซี อาร์ พี ต่ำ อันนี้เนี่ย แอล ดี แอล ไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาหลอดเลือด แต่ถ้า แอล ดี แอล สูง ซี อาร์ พี สูง อันนี้เสี่ยงกับการอักเสบของหลอดเลือด โรคหัวใจควรระวัง อ่ะ อันนี้คือสำหรับคนที่เจาะมาแล้วบอกว่า แอล ดี แอล เนี่ยสูงแต่ว่าเพิ่งเจอครั้งแรกๆก็ครั้งก่อนๆไม่เจอ โอเค เราใช้สูตรนี้นะครับ ให้ดูค่าเลือดนะ คือ ApoB กับ ซี อาร์ พี อ่ะทีนี้คนที่มี แอล ดี แอล สูงมานานล่ะ โดยเฉพาะ แอล ดี แอล ที่สูงมานานเกิน ห้า ปีแล้ว คุณหมอแอร์บอกว่าให้แนะนำให้ตรวจหาร่องรอยของคราบไขมันในหลอดเลือด ทีนี้การตรวจหาร่องรอยของคราบไขมันในหลอดเลือดปัจจุบันเนี่ยที่เรากลัวก็คือที่หัวใจกับที่สมองถูกไหมครับ ที่หัวใจเนี่ยคุณหมอแอร์แนะนำว่าให้ใช้ coronary artery calcium score นะ calcium score นั่นเอง ใครที่สายรักสุขภาพเนี่ยจะรู้จัก calcium score ก็คือไปตรวจค่าหินปูนในหลอดเลือดหัวใจด้วยการทำ ซี ที scan ถ้า coronary artery calcium score เป็นศูนย์แปลว่าหลอดเลือดเนี่ยสะอาดไม่มีคราบหินปูน แอล ดี แอล อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาในคนในรายนั้น แต่ถ้าค่า ซี เอ ซี หรือ coronary artery calcium score สูงนะขึ้นมาแสดงว่า แอล ดี แอล ที่เราคิดว่าดีเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีจริงก็ได้ ควรเริ่มรักษาด้วยการปรับไลฟ์สไตล์อย่างจริงจัง แต่ยังไงก็ตามเนี่ยการปรับไลฟ์สไตล์อย่างจริงจังเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะทำนะแม้ว่าจะสูงหรือไม่สูงก็ตาม เพราะว่าไอตัวไลฟ์สไตล์เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทำให้ร่างกายเนี่ยดีขึ้นได้แน่ๆนะครับ อีกวิธีหนึ่งครับ ไปดูที่ carotid Doppler ultrasound อันนี้เขาจะทำ ultrasound นะดูหลอดเลือดที่ขึ้นไปสมอง หลอดเลือดที่ขึ้นไปเลี้ยงสมองเนี่ยที่คอเนี่ยนะจะมีหลอดเลือดที่ชื่อ carotid artery นะครับไปตรวจเลยนะอัลตราซาวด์ดูหลอดเลือดที่คอเพื่อดูว่ามีคราบไขมันสะสมหรือไม่ นะครับนะซึ่งอาจถ้ามีคราบไขมันที่สะสมอยู่เนี่ยอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อหลอดเลือดสมองหรือ stroke นั่นเองนะครับโดยส่วนตัวหมอแอร์เขาบอกว่าเขาชอบทำ ซี ที แคลเซียมเพราะใกล้ชิดกับหัวใจมากกว่า มีค่าตัวเลขที่ชัดเจน ใช้เป็นแนวทางรักษาและปรับโปรแกรมการออกกำลังกายได้อย่างแม่นยำนะครับ ฟังตรงนี้วันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ค่อนข้างเยอะหน่อย แต่ผมคิดว่าทำความเข้าใจไม่ยาก โดยสรุปคืออย่างนี้ครับ ถ้า LDL สูงความเสี่ยงต่ำ คือพวกไหน เอ โป บี ปกติ ซี อาร์ พี ต่ำนะก็คือค่าเลือดเนี่ยมันไม่มีการอักเสบ แล้วก็ค่าไขมันไอ้ค่าโปรตีนที่เกาะอยู่ตรงเนี้ยมันค่อนข้างปกตินะครับ แล้วก็ค่าแคลเซียมสกอร์ถ้าเป็นศูนย์หรือ carotid Doppler ที่คอไม่พบ plaque นะ LDL สูงก็อาจจะไม่ได้เสี่ยงจริงก็ได้ แต่ถ้า LDL สูงและมีความเสี่ยงจริง และจำเป็นหรือควรบอกว่าควรดีกว่าควรจะกินยาลดไขมันเนี่ยก็คือในกรณีที่ เอ โป บี สูง เอช เอส ซี อาร์ พี สูง แคลเซียมสกอร์ไม่ได้เป็นศูนย์ carotid Doppler พบค่า plaque นะครับพวกนี้ก็มีความเสี่ยงอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องไปกินยานะครับสุดท้ายครับหมอแอร์บอกว่าแม้ LDL สูง แต่ค่าอื่นดียังไม่สงสัย LDL สูงจากโรคไขมันสูงก็ควรจะติดตามเป็นระยะนะครับ ยิ่งค่าต่างๆอยู่ในระดับก้ำกึ่ง ถ้าไม่กินยายิ่งต้องตรวจบ่อยขึ้นเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาในระยะยาวกับหัวใจและสมองครับ หมอแอร์หมอหัวใจและการกีฬานะครับ Certified Sport Cardiology จาก Barcelona Hub อ่าอันนี้ก็คือข้อมูลนะซึ่งผมคิดว่ามีประโยชน์กับคนที่รักสุขภาพมากๆ และคนที่ก้ำก้ำกึ่งๆอ่ะนะว่าจะเอายังไงดีกับไขมัน LDL ที่สูงอยู่ในปัจจุบันนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีครับ Dr.V Channel ครับ